はい皆さんこんにちは私はซันเดย์สวัสดีครับซันครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม pso2 New Genesis นะครับและในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงกิจกรรมแคมเปญที่ตอนนี้เนี่ยกำลังมีการแจกอาวุธศิลากันแบบฟรีๆ1ชิ้นกันนั่นเองนะครับแล้วก็ไหนๆก็พูดถึงตัวกิจกรรมละก็เลยจะขอพูดถึงแคมเปญส่วนอื่นที่กำลังจะมีขึ้นในเดือนมีนาคม 2024 นี้กันไปด้วยเลยกันละกันนะครับอ่ะก็มาเริ่มจากเรื่องหลักของเรากันก่อนเลยนะครับนั่นก็คือการแจกอาวุธ 10 ดาวซึ่งอาวุธ 10 ดาวในที่นี้นะครับก็คือเป็นตัวอาวุธซีรีส์โลเซรามุหรือก็คืออาวุธซีรีส์รียานะครับก็เป็นอาวุธที่ตอนเนี้ยเรียกได้ว่ากำลัง top ใน patch ตอนนี้เลยก็ว่าได้นะซึ่งทีนี้มันจะมีตัว task หรือก็คืองานนะครับจะเป็นงานของฝั่ง Limited นะแล้วทีเนี้ยมันจะมีของรางวัลที่มันจะให้ตัววัตถุดิบมาคือเนี่ยของรางวัลน่ะไม่ได้ให้ตัวอาวุธมานะครับแต่มันจะเป็นวัตถุดิบที่เราสามารถเอาไปใช้ในการแลกตัวอาวุธ10ดาวเมื่อกี้นี้ได้ก็คือจะเป็นไอเทม3อันนี้ก็คือเป็นตัว Icing Cube Icing Cube ขั้นที่ 2 แล้วก็ Icing Off ขั้นที่ 2 นะครับจะเป็น3ไอเทมที่ใช้ในการแลกตัวอาวุธ10ดาวชิ้นนี้ซึ่งก็จะมีของรางวัลจากการที่เราทำงานตรงนี้นั่นเองนะครับแล้วมันจะมีงานทั้งหมด3ตัวด้วยกันก็คือ3งานนี้โดยจะมีเงื่อนไขเนี่ยเหมือนกันหมดเลยนะก็คือจะให้เราทำการกำจัด Monster Star Raid นะครับที่ฝั่งเขตหิมะจำนวน100ตัว300ตัวแล้วก็500ตัวนะครับ3งานนี้เนี่ยมันจะขึ้นมาพร้อมกันเลยนะหมายความว่าถ้าหากทำการกำจัด Star Raid เนี่ยครบ500ตัวปุ๊บก็เป็นการผ่านทั้ง3งานนี้กันไปทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับแล้วเราก็จะได้รับตัว Icing Cube ขั้นที่2 Icing Off ขั้นที่2แล้วก็ Icing Cube กันมาซึ่งอันเนี้ยจำนวนรวมกันทั้ง3งานนะครับมันจะเทียบเท่ากับการแลกอาวุธ10ดาว1ชิ้นพอดีต้องการดาบใหญ่ต้องการปืนต้องการอาวุธเวทอะไรเนี่ยก็คือสามารถได้ไปเลย1ชิ้นนั่นเองนะครับโดยทั้ง3งานนี้เนี่ยเราสามารถทำตั้งแต่ตอนนี้ไปจนถึงวันที่20 มีนาคม 2024 นะครับก็คือจะมีเวลาให้เนี่ยทั้งหมด3สัปดาห์ด้วยกันนะครับแล้วก็สำหรับจุดที่ฟาร์ม Star Raid ได้ง่ายที่สุดเนี่ยก็คือจะเป็นฝั่งของCombat Sector ก็คือโซนต่อสู้ สำหรับโซนต่อสู้ที่เป็นฝั่งของเขตหิมะนะครับก็คือจะเป็นฝั่งขวาเป็นลูคณะรูนกับฝั่งซ้ายที่เป็นลอสเซนทรัลใน2โซนเนี่ยถ้าหากว่าลงแบบ rank ที่4นะครับก็คือจะเป็น rank สูงสุดในตอนนี้ที่เราจะได้เจอกับตัว Monster Star Raid ได้เนี่ยก็แบบว่าทำการฟาร์มไปเรื่อยๆยิ่งตอนเจอเหตุการณ์ PSC Bird เนี่ยยิ่งเจอง่ายเข้าไปใหญ่กันเลยนั่นเองนะครับแล้วก็เวลาที่เรากำลังฟาร์มอยู่เนี่ยก็มีโอกาสที่เราจะได้รับพวกตัวอาวุธ10ดาวหรือไม่ก็ชุดเกราะ9ดาวกันมาด้วยนั่นเองนะครับก็เป็นจุดที่สามารถมาฟาร์มเพื่อที่จะผ่านตัว task พวกนี้เพื่อที่จะได้รับตัวอาวุธ10ดาวกันได้นั่นเองนะครับอ่ะแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นสิ่งที่มันก็อะไรนะอยู่ในกลุ่มเดียวกัน category เดียวกันเลยนะครับนั่นก็คือจะเป็นตัว Boost Rare Drop นั่นเองนะครับมันจะเป็น Boost Rare Drop เนี่ยจำนวน 150% ให้กับฝั่งเขตหิมะ ก็คือเขตหิมะทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งโซนสำรวจ หรือว่าจะเป็นโซนต่อสู้ก็ตาม ก็จะมีการบวก boost rare drop กันอยู่นะครับ ตอนนี้ก็จะเห็นว่ามันจะมี boost rare drop เนี่ยเพิ่มขึ้น 150% ก็คือจะเป็นมาจากแคมเปญตรงนี้นั่นเองนะครับ โดยแคมเปญนี้จะมีระยะเวลาทั้งหมด 2 สัปดาห์ ก็คือจะไปที่สุดในวันที่ 13 มีนาคม 2024 นั่นเองนะครับ ก็คือ boost rare drop เนี่ยจะหมดก่อนตัวงาที่ได้รับวัตถุดิบที่ใช้ในการแลกตัวอาวุธ10 ดาวนะครับ ก็สามารถมาฟาร์มของกันได้ ก็คือถ้าหากใครที่มาฟาร์มโซนต่อสู้เนี่ย ก็มีโอกาสลุ้นรับตัวอาวุธ10 ดาว ชุดเกราะ9ดาว ถ้าหากว่าใครที่มาฟาร์มตัวหุบเขาในโยโกรสก็จะมีการได้รับวัตถุดิบที่เพิ่มเติมมากขึ้น แล้วก็ได้รับลุ้นทั้งตัวอาวุธ 10 ดาว ชุดเกราะ9ดาวกันด้วย ก็สามารถมาฟาร์มกันได้นะครับอ่ะนี่จะเป็นตัว boost กิจกรรมที่ให้เราได้รับตัวอาวุธ10 ดาวเนี่ยได้ง่ายกันมากขึ้น แล้วก็ถัดมาเนี่ยความจริงแล้วมันเป็น แคมเปญที่มันมาตั้งแต่ตอนเดือนกุมภาพันธ์กันแล้วนะครับ นั่นก็คือการ collabo กับ Nijisanji มาดูที่ตัว Login Bonus นะครับ อันนี้จะเป็น Limited Login Bonus ที่ได้มีการ collab กับ Nijisanji ที่เป็นค่าย VTuber ก็คือจะมี VTuber ทั้ง 4 คนที่ได้มา collab กันในครั้งนี้ แล้วก็ถ้าทำการล็อกอินมาตามแต่ละวันไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีการติ๊กถูกไปตามแต่ละช่อง แล้วก็จะมีของรางวัลได้รับกันไป ซึ่งก็เริ่มต้นตั้งแต่ตัวสติกเกอร์ที่เป็นลายเซ็นของทั้ง 4 คนที่มา collab กันในครั้งนี้ จะมีตัวแต้ม SG คือหลังก็จะมีทั้งโปสเตอร์ มี BG แล้วก็มีแผ่นเพลงกันด้วยนะครับ ก็เป็นของรางวัลที่จะได้รับจากการล็อกอินเข้ามาในช่วงเวลากิจกรรมตั้งแต่วันที่ 14 กุมภาไปจนถึงวันที่ 13 มีนาคมกันเลยนะครับ ก็เหลืออะไรประมาณสัก2สัปดาห์แล้วสำหรับคนที่ยังไม่ได้ล็อกอินเข้ามาเนี่ย ก็สามารถทำการล็อกอินเข้ามารับตัวไอเทมกันได้นะครับ แล้วก็ทีนี้มันจะมีไอเทมอยู่ตัวหนึ่งก็คือเป็นสติกเกอร์ ซึ่งเนี่ยมันจะเป็นสติกเกอร์ที่เราจะได้รับมาแค่ชิ้นเดียวจากการล็อกอินตรงนี้นะครับ แต่ว่าในช่วงครึ่งหลังของกิจกรรมเนี่ยก็ได้มีการประกาศเพิ่มว่าตัวสติกเกอร์พวกนี้เนี่ยจะมีการแจกแบบเป็นเซตอีกอันหนึงกันด้วย ก็ถ้าหากว่ามาดูที่ตัวการแคมเปญไอเทมที่มีการแจกนะครับ มันจะมีไอเทมที่เป็นสติกเกอร์ของทั้ง 4 คนเมื่อกี้นี้ ซึ่งมันจะเหมือนกับ login bonus เมื่อกี้นี้กันเลยนะครับ แต่นี้เนี่ยมันจะเป็นอีกชิ้นหนึ่งคือถ้าหากว่ามีการใช้งานสติกเกอร์ 2 อันเนี่ยก็คือสามารถใช้ได้กับทุกตัวละครใน ID นั่นเองนะครับ ก็สำหรับคนที่ต้องการจะใช้งานสติกเกอร์เหล่านี้ให้กับทุกตัวละครได้ ก็คือมาทำการล็อกอินในช่วงกิจกรรมในตอนนี้ มันจะมีการได้รับจากการที่ล็อกอินรายวันกับการแจกตัวแคมเปญไอเทมตรงนี้นั่นเองก็อย่าลืมมารับกันด้วยกันแล้วกันนะครับ อ่ะนี่จะเป็นตัวของ Nijisanji แล้วก็ถัดมาจะเป็นแคมเปญที่ตอนเนี้ยยังไม่ได้มีการเริ่มขึ้นนะครับ จะเป็นแคมเปญที่จะเริ่มขึ้นตั้งแต่วันที่ 6 มีนาคม 2024 เป็นต้นไป ก็คือตัวกิจกรรมฉลองครบรอบ 4 ปีของ PSO2 Server Global นั่นเองนะครับ ก็คือถ้าหากว่าใครทำการล็อกอินตั้งแต่วันที่ 6 มีนาคมเป็นต้นไป ก็จะมีการได้รับตัวไอเทมของแคมเปญในครั้งนี้นะครับ ก็คือจะมีตั้งแต่คาโมพางอาวุธ จะมี N Master Q ของทั่วไปแล้วจะมีตัวแต้ม ST กันด้วยนะครับ ซึ่งเนี่ยเป็นแคมเปญฉลองครบรอบของฝั่ง Super Global ก็จริง แต่ว่าฝั่งของญี่ปุ่นเนี่ยก็จะได้รับตัวไอเทมด้วยเช่นกัน ก็อย่าลืมทำการล็อกอินเข้ามาในช่วงกิจกรรมนี้กันด้วยนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือจะเป็นแคมเปญในช่วงวันที่ 13 มีนาคมเป็นต้นไปนะครับ คือในวันที่ 13 มีนาคมอ่ะจะมีการอัปเดตตัวกิจกรรม Spring ก็คืออีเวนต์ลูแมพีของปี 2024 นั่นเองนะครับ ก็จะมีการเก็บแต้มแลกของกันเหมือนเดิม แล้วมันจะมีแคมเปญที่เป็นการบวก boost นะครับ โอกาสได้รับตัวไอเทมที่มีการติดพิเศษ skill ก็คือตัวฟิกซ่าให้กับอาวุธกับชุดก่อนเนี่ยเพิ่มขึ้นที่ในตัว Limited Quest กันด้วย คือในวันที่ 13 ที่มีการอัปเดตอีเวนต์เนี่ยมันจะมี Limited Quest กันด้วยนะครับ ก็จะมีการบวก boost การได้รับฟิกซ่าเนี่ยเพิ่มเติมขึ้นมา แล้วก็นอกจากนี้ตัวอาวุธกิจกรรมนะครับก็จะมีการบวก boost การทำของเนี่ยเพิ่มขึ้นกันด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งการทำติดแบบ Great Success มีการเพิ่มโอกาสติดฟิกซ่าการทำอะไรพวกนี้ แล้วก็มีการลดราคาของกันด้วย แต่ว่าจะเป็นเฉพาะอาวุธของกิจกรรมในครั้งนี้เท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นอีเวนต์หลักประจำเดือนมีนาคม 2024 นี้ที่จะเป็นตัวอีเวนต์ Spring 2024 นั่นเองนะครับและนี่ก็จะเป็นรายละเอียดของกิจกรรมกับแคมเปญต่างๆ ที่มีขึ้นในตอนนี้ แล้วก็กำลังจะมีขึ้นในเดือนมีนาคม 2024 กันด้วยนะครับ ก็เริ่มจากตอนนี้เนี่ยก็คือจะมีการ collab กับ Nijisanji ที่มีการลดประจำวัน มีตัวงานที่จะได้รับวัตถุดิบในการแลกตัววุฒ10 ดาว จะมีบวก boost ได้ดอกให้กับฝั่งของเคคิมะในช่วงนี้ แล้วก็ถัดมาในวันที่ 6 มีนาคมก็เป็นการฉลองครบรอบของฝั่งซูเปอร์กบอที่มีการแจกของหลายอย่างแค่ทำการล็อกอินเข้ามาในเกมเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ถัดมาวันที่ 13 มีนาคมก็จะเป็นตัวอีเวนต์ Spring 2024 ที่ก็จะมีทั้งกิจกรรมหลักในการเก็บแต้มแลกของ แล้วก็จะมีบวก boost ฟิกซ่าให้กับ Limited Quest แล้วก็มีการบวก boost การทำของเนี่ยให้กับอาวุธของกิจกรรมกันด้วยนะครับนี่ก็เป็นรายละเอียดที่มาพูดถึงกันในคลิปนี้ แล้วก็ถ้าหากว่าอีเวนต์ Spring 2024 เข้ามาแล้วก็จะกลับมาทำคลิปนี้กันเหมือนเดิม ก็สามารถรอติดตามกันได้เลยนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับมาตาเน